สวัสดีครับ พบกับผมครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ วันนี้จัดให้อีกแล้วรถราคาถูกๆเลย เลขไมล์แค่หนึ่งแสนเก้าร้อยเท่านั้นนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ นี่คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนอยู่ที่ผมครบนะครับ ครบแล้วก็ราคา เราๆแน่นอน เอาไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผมโอนให้ลูกค้าฟรีนะ โอนให้ลูกค้าฟรีเลย นี่เราๆเลยนะครับ สภาพรถค่อนข้างสวยงาม ร่องรอยมีบ้างนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆตามการใช้งานนะครับ ภาษีได้เป็นปี หกเก้า นะ ภาษีได้เป็นปี หกเก้าอ่าผมโอนให้ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับ หรืออยากเอาไปโอนเอง ขอลดราคาขอต่อราคาได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เป็นเครื่องเบนซินล้วนนะครับ เบนซินล้วนไม่ติดแก๊สนะครับ ไม่มีแก๊สนะ เป็นอ่าเขาเรียกว่า Civic FD นะครับอ่าเป็น FD นะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อ่ารถก็น่าจะเป็น ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้ปี ศูนย์เจ็ด นะ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลย รถใช้งานน้อยมากๆนะครับ ได้เป็นล้อแม็กทั้ง สี่ วง ยางพร้อมใช้ทั้ง สี่ เส้น สีจริงสวยนะครับ ย้ำว่าสีจริงสวยงามมากๆนะครับ ใครหาอยู่ผมบอกเลยว่าเอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ จัดโปรให้ลูกค้าเฉยๆนะ ราคานี้นะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอนให้ฟรีด้วยนะ รถจอดอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาดนะครับห่างจากยางตลาดประมาณ สิบ กิโลนะ รถจอดอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้าสามารถมาดูรถได้ว่ามีรถตัวจริงหรือเปล่านะครับ ไม่สะดวกมาดูรถก็สามารถเปิดวิดีโอดูรถตัวจริงกันนะ ว่ามีรถจริงหรือเปล่า ที่รีวิวสภาพนี้หรือเปล่า ถูกใจซื้อนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้เลย สภาพสีก็โอเคนะร่องรอยเขาก็มีนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งาน ยางอะไรมีมาให้ครบคันนี้นะ สวยงามนะครับ เดินให้ดูตัวรถรอบคันก่อนเลย ผมบอกเลยว่าลูกค้ามาดูรถเนี่ย ถูกใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดขัดสีให้นะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นี่ ได้ไปคือคุ้มใช้งานอย่างเดียวนะครับ ระบบเกียร์ปกติทุกอย่างนะครับ ดูเลขไมล์เอาน้อยๆนะครับ สภาพสี สภาพสีก็น่าจะมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะ นะครับ สภาพสีก็โอเคร่องรอยมันมันมีแน่นอนครับ ตามการใช้งานจากเจ้าของเดิมนะครับ นี่อ่ะเรามาดูซับ ซับภายในประตูนะครับ ฝั่งฝั่งขวา ซับภายในประตูฝั่งขวาเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เลื่อนขึ้นลงได้ทุกบานนี่ สวยๆเลยนะครับ เปิดฝาท้ายครับลุง เดี๋ยวให้ดู ช่วงฝาท้ายนะ ช่วงท้ายเป็นไงบ้างนี่ ท้ายเดิมๆนะครับ มีแผ่นรองมาให้ยางอะไรครบไหมลุง
ยังอะไรเครื่องมือครับ
อ่ายางอะไรเครื่องมือครบมันบ่งบอกถึงความเดิมนะความเดิมนะครับ
ความเดิม
ไม่เคยติดแก๊สนะลุง
ไม่มีแก๊สครับไม่เคยติดแก๊ส
ไม่มีแก๊สนะ เดิมๆเลยดูซับ นี่ ผ้ากันความร้อนของเขานะครับ อ่า พวงมาลัย โลโก้ Honda ยังอยู่ครบนะครับ เลขไมล์ผมให้ดูเลยอ่ะคุณแก้วไหนลุง เลขไมล์เดี๋ยว เลขไมล์แค่ประมาณแสนเท่าไหร่ลุงเสีย
แสนหนึ่งครับ
เลขไมล์แสน
แสนเก้า
แสนเก้าพันเนาะ อ่าแสนเก้าพันนะครับเลขไมล์แสนเก้าพัน เดิมๆนะครับ คอนโซลคือสวยงามเดิมทุกจุดแอร์เย็น นะครับเพลงเพราะนะเกียร์เข้าง่าย ปกติทุกอย่างนะครับโอเค เบาะเขาก็จะมีร่องรอยบ้างนะครับตามการใช้งานไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดนี่ให้ดูเลย รถยืนสวยนี่ อของ Civic ยังอยู่ครบเลยนะครับ แผ่นกันรอยกันรอย นี่เดิมเดิม เดิมๆยังอยู่ครบนะครับ เดิมบางทุกจุด อืม ซับภายในประตูฝั่งขวา ประตูหลังนะครับประตูหลัง กระจกไฟฟ้าด้วย เบาะ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนี่ อ่าเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ มีที่ใส่แก้วตรงนี้ นะสายเบลอะไรอยู่ครบ นะครับเวลาเรากินลงกินน้ำวางตรงนี้เลยขึ้นลงได้นี่ เรียบสะดวกสบายนี่โอเค อ่ะมาต่อไป ซับประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ เป็นล้อแม็กนะรถผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับลูกค้าได้ไปล้างทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าเลย แล้วก็ราคาที่ผมบอกเราแน่นอน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโอนให้ฟรีนะครับ ถือใจมองนี่ละนี่ สภาพเบาะก็ถือว่าดูได้นะครับไม่ได้ขี้เหร่นะไม่ได้ขี้เหร่นะครับกระจกไฟฟ้าด้วย กันรอยของ Civic อยู่ครบนะครับ ลงเปิดฝากระโปรงรอเลยครับ นี่ประตู เนียนกริบเนียนกริบนะ นี่ฟิล์มไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะเดิมนะครับมาแต่ศูนย์ Honda เลยนะนี่ เป็นโลโก้ของเขาเลยนี่ บ่งบอกถึงความเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเพิ่มแผ่นเพจอยู่ครบนี่ ข้างประตู นี่ กันรอยของ Civic ครบเลย นะคอนโซลสวยงาม น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ ไม่มีปัญหาลูกค้าเอาไปใช้งานยาวๆ ไม่น้อยนะครับ จอเขาจะมีสองจอนะ เดิมโรงงานทุกจุดนะครับผ้าหลังคาสวยงามเนียนๆผมล้างทำความสะอาดให้อีกทีอยู่แล้ว เดิมเดิม เม็ดองเม็ดอาร์คเดิม นะครับเดิมทุกจุด ตัวนี้ของ Honda ด้วยอยู่ครบนะครับ แต่ภาษีเป็นปีหกเก้านะเป็นปีหกเก้านะตัวนี้นะ อันอันเก่าติดอยู่ที่แต่ว่าอันใหม่ผมไปต่อมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อมาให้เรียบร้อยเป็นปีหกเก้าเลย ขับทางไกลได้สบายนะระบบความร้อนปกติเครื่องปกติ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้อีกทีนะครับ นี่เดิมๆแค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ โลโก้ Honda อยู่ครบอ่ะลุงสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ การกันความร้อนเขามีมาให้ครบนะครับ ดู ครบเลยนะ พวกแผ่นเพจโลโก้มอกอยู่ครบทุกอย่างนะครับ เร่งเครื่องไอ้ลุงเป็นไง ควันไม่มีนะควันไม่มีเร่งอีกลุง โอเค บ้าวบอกกันเร่งเลย เงียบ เร่งอีกลุง อ๋อเงียบนะครับโอเค โอเคดับเครื่อง เปิดราคาปิดคลิปนะครับ อ่ะคันนี้ก็เหมือนที่ผมแจ้งทุกๆคลิป ไม่สะดวกมาดูรถ add ไลน์ขอ location นะครับเบอร์โทรติดต่อทางร้านก็ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปดแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่นะครับสามารถ add ไลน์ขอ location ผมได้เลยนะครับไม่สะดวกมาดูรถเปิดกล้องวิดีโอนะครับเปิดกล้องวิดีโอดูรถเท่านั้นนะกันมิจฉาชีพนะครับอ่าเพราะว่าเนี่ยรถที่ผมรีวิวลูกค้าดูไว้เลย เปิดกล้องมันจะเห็นรถชัวร์นะครับเห็นรถชัวร์พวกมิจฉาชีพมันว่ามีรถให้เบิ้งหรอกครับนะครับนะ กันมิจฉาชีพนะครับแล้วก็โทรเบอร์ผมเท่านั้นเบอร์ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโอนให้ลูกค้าฟรีนะครับอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหารถดีๆสภาพสวยๆมาให้ลูกค้านะครับอ่ะมาดูกัน สำหรับคลิปนี้ถูกใจแน่นอนนะครับอ้าวกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยในช่อง YouTube นะครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ